ผู้ที่สัญจรผ่านถนนเพชรเกษมสายตรังพัทลุงบริเวณบ้านหนองไทรต่างสะดุดตากับร้านชากาแฟของนายขจรศักดิ์จำนง ที่เปิดธุรกิจเล็กๆเพื่อเลี้ยงครอบครัวที่บ้านเกิดในจังหวัดตรัง ด้วยการซื้อรถตุ๊กๆมาแต่งให้เป็นสีชมพูที่หวานสดใสทั้งคัน พร้อมดัดแปลงเป็นร้านขายน้ำชากาแฟแบบเคลื่อนที่ นายขจรศักดิ์บอกว่าลาออกจากงานประจำเพราะอยากมีอาชีพอิสระจึงคิดค้นหางานใหม่ และเห็นว่ารถตุ๊กๆที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ตมีรูปทรงแปลกดี จึงได้ซื้อมายังจังหวัดตรัง เพื่อทำการออกแบบตกแต่ง พร้อมระบบแสงสีเสียงครบวงจร จนถือเป็นรถตุ๊กๆคันแรกในจังหวัดตรัง โดยมีชื่อร้านว่าชาล้อหมุน นอกจากนั้นยังได้ดัดแปลงให้รถคันนี้สามารถใช้แก๊สในการหุงต้มน้ำร้อน หรือต่อพ่วงกระแสไฟฟ้าจากบ้านเรือนริมถนนได้ เพื่อความสะดวกในการผลิตน้ำชากาแฟ อีกทั้งยังสามารถเคลื่อนย้ายร้านไปขายได้ทุกสถานที่อีกด้วย